สวัสดีค่ะ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สวัสดีจ้า เห็นหรือยัง สวัสดีตอนเช้าจ้า
สบายดี สวัสดีจ้า อันนี้สวัสดีจ้าหรือยัง
ยังไม่สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะ
ยังตกใจอยู่ว่าเจ้าของอยู่ไส
มาฮอดเบิ่งแต่เมื่อคืนนั่นแล้วแหงนแลแลอยู่ เบิ่งไปว่าแม่ว่าอยู่บ้านแล้วหลับตัว
มื้อนี้เราคงก็น้อยลิ้นมาบ้านครับที่เขาไปวัดถึงมื้อนี้
จ้ะ
พากันไปวัด
นอนหาแต่ตื่นแล้วจับเซ็ตตัวเลย
ยังงงๆอยู่เลยเนี่ย มื้อนี้ก็วันพระออกพรรษาเนาะ
จ้ะ
น้องไอรินก็สิไปวัดกับน้องหงครับ น่าจะได้ใส่รองเท้า คุณแม่สิไปใส่บาตรอยู่วัดเอาน้องไอรินไปนำบัดนี้
กินนมให้อิ่มๆก่อนนะแล้วค่อยไป
ไปเลย เอานมไปเอา หึ นี่น่ะยิ้มละ เอานมไปนำบ่นี่นมกล่องไปนำบ่
เอามาอยู่แต่ว่าคนที่กินให้บ่เท่านั้น
เอาไปจิบๆกินเล่นยามพระสวด ยามพระให้พรอยู่วัด
ยามเพิ่นให้พรคันบ่อยู่ก็เอามาย่างเล่นทางนอกเพราะว่าสิได้ใส่ทางนอกก่อน
ใส่รองเท้ากันจะเข้าครับ
ใส่ทางนอกแล้วก็ต้องไปใส่ทางใน มันไปกินมัมๆก่อนมะ ลงเดินดีกว่า
อ่า
มานั่นน่ะเขินได้ปะนี่
วันนี้ผมก็บ่ได้ไปวัดนำเนาะครับผมเพราะว่าแต่งของจะไปเฮ็ดงานละ ถุงผ้ากระติกน้ำ
เราจะไปทำงาน
แล้วก็ กล่องข้าวครับในนี่ รถก็บ่ได้ล้างแต่มือเป็นคนจีปมครับ เม็ดแดงยังครึ่งอยู่
โอ้น้ำหยุดใส่มามิ
ไอรินจ๋า ไปวัดนะวันนี้
เอ้ากระดุมมันคือบ่พอไอ
ใส่ขำบ่เอาไว้กัน
เอ้ย ใส่บ่ถือ
เอากินนมกันค่อยใส่อีกเทื่อนึง วันได้ซื่นอยู่ผู้สิไปวัด สิไปวัดบ่ได้ซื่นอยู่
เอาคันเอากินนมนอนต่อกับนอนต่อนะ ก็สิ8 โมงจึงสิตื่น
เพิ่นน่ะ <laughs> เป็นจังได๋สิซื่นสิส่วงบ่นี่
พูดน่ะ
เดินมาละเดินมาละ
<laughs> กอด
เพิ่นบ่เห็นกันแต่เมื่อคืนนี่เนาะบ่ได้ออกไปลานะเพื่อนผมถ่ายอยู่บ้านครับแต่งที่นอนถ่าย
ว้ายแต่รองเท้าสวยจังเลย
สวัสดีคุณลุงคุณป้ายังสวัสดีคุณลุงคุณป้ากันเด้
สวัสดีค่ะ
อยิ้มหวานให้ก็ได้ยิ้มหวาน
คิดตาเลย
ยิ้มหวาน
โอ้ใส่รองเท้าว่าอยู่มันคือบุเขานิ้วก้อยอ๋อ โอ้ใส่ให้
ใส่ให้ใหม่ใส่ให้ใหม่หนูจะเจ็บได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออใช่ใส่ เดี๋ยวแม่ได้เอาออกแม่ได้เอาออก
เอาไปเดินมา
ติดให้ดีๆก่อน
ไปเดินมากันเลย
ไป
เดี๋ยวเขาไปย่างอยู่เดินวัด
ตาป๊าป๊าไป
เดินวัดค่อยกว้าง เดินมาเร็ว ไอริน
ไปเดินนะเดินไปกินหม่ำ
ได้ยินเสียงรถ <laughs> ฮะฮะ
อ่ะปรบมือด้วยปรบมือ
มาแล้วค่ะ
ปรบมืออ่ะปรบมือคนปรบมือคนเก่งแล้ว
ขึ้นไหม หอมแก้มกันก่อนไปทำงานหน่อยเอาจุ๊บป๊าหน่อย จุ๊บป๊ายังจุ๊บป๊ายังจุ๊บป๊า <laughs>
น้องกินมาม่าไหมลูก
ไปเดินไปทางนี้ไป ยืนดีๆ ยืนดีๆยืนดีๆไปขึ้นรถไปตาไปแล้ว ตาขึ้นรถแล้ว
กินมาม่าให้อิ่มนะจะได้ไหม
นะถ้ากินทั้งรถเนี่ยไป ไปขึ้นรถเลย
ตื่นเลย
ยังตาตุบๆอยู่ ไปทำงานก่อนนะคะ
ไปทำงานก่อนนะ
ไปทำงานก่อนนะคะ
ยังงงๆอยู่ว่าจะไปอย่างไรเนี่ย
ไปทำงานก่อนนะ อ่ะ
ไปวัดพา FC ไปดูไหม FC ไปดูไป
ไปด้วยกันเลย
ไปพุ่นอ่ะโอ้ยจองยันไม่ได้ไป นี่ถึงวัดแล้วจ้า ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มสวยเลยไปหาป้าป่ะ <laughs> ฮอดวัดแล้วป่าทีนี้ก็จะพาน้องไอรินไป ทาใส่บาตรเทโพอยู่ข้างนอกเนาะ ไปเดินไปเลยค่ะ ไปเดินไปแล้ว เอ๊ะเดินแล้วไปเอาพี่พาไป โอ้หมาไปทำอะไรเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ อุ้ยดำดำ ดำดำดำ ดำดำดำ นี่กระเกียมใส่บาตรแล้ว ป้าเอากับข้าวไปใส่บาตร ถึงแล้วสวัสดีจ้าย่าก่อน เกียมางไหน สวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน
ไปใส่บาตร
ย่า
ไป
ย่า
ไปเนี่ย นะเนี่ยจุ๊บแม่ ไอ้นั่นจุ๊บแม่ จุ๊บนะ
จะตื่นมาตื่นอู้มาเลย
คนมุ่นยางดูเปิดติ๊กต็อกกันไม่แต่ผู้เดียว หอมจังเลย หอมจังเลย
ไปใส่บาตรก่อนค่ะ
บาทเทโว
จากบาตรเทโว
ออกพรรษา
อันอยู่ลาวบ่มีจังซี่นะ อยู่ลาวก็ใส่ธรรมดาเจอแต่ละสินน่ะ
อันนี้ออกพรรษาธรรมดา
เอ อ
เดินมาบ้านเฮาก็วื้อบ้าน
นี่ใส่บาตรเทโวตักบาตรเทโว
คุณไปเจอ
ไหนย่าทวดอยู่ไหนย่าทวดมาไหม
นี่มาตักบาตรเทโวด้วยจ้า
ยิ้มเหี่ย ยิ้มเลย
ยืนได้แล้ว
จ้าเดินแล้ว นี่เนาะบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่วัด น้องไอรินก็ยังบ่ตื่น <laughs> ตื่นแล้วแต่มันบ่ตื่นไปงงอยู่ เอ้า รอพระมาแล้วเราก็จะได้ใส่บาตร
ใส่ส่งข้างในบ่
<laughs>
เป็นสีดำ มันเป็นสีดำ มันเป็นสีดำ
นี่อันนี้อยู่ทางนานะเพิ่นกำลังเกี่ยมกาเกี่ยมแล้ว อันนี้คือแม่ทางนา น้องกับป้าที่อยู่ด้านข้างฝั่งนี้ บรรยากาศคนหลายแฮงเนาะ ออกพรรษา ฝั่งนี้จะเป็นทางนา กำลังกาเกี่ยม เบิ่งบรรยากาศ น้องไอรินอยู่กับป้าอยู่ทางนู้น เสียดายเนาะปีนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาเพราะเพิ่นคาเข้างานยามเว็น น้องไอรินอยู่นี่ ก็สิใส่ข้าวสารอาหารแห้งเนาะข้างหน้าแล้วก็จึงได้ไปใส่บาตรอยู่ข้างในอีกเทื่อนึง จ้าเอ
สาวเพียงเป็นเนาะ สาวเพียงเป็นเนาะ
ไอรินจ๋า นี่รอบแรกใส่แล้วเนาะรอบแรกใส่เงินรอบสองใส่ข้าวรอบสามก็ ใส่ขนม <laughs> ไอรินไอรินไอริน <laughs> ยิ้มหน่อยไม่ยิ้มเลย เสร็จแล้ว ไอรินใส่เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็วันนี้ก็ที่เข้าไปในวัดเนาะที่เข้าไปในอารามวัด สวัสดีครับก่อน พี่น้ำฟ้าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับบางน้องเห็นอายมาสวรรค์ไล นี่ก็ย่า น้องไอรินพี่น่านฟ้ายังพี่น่านน้ำพี่น่านน้ำตื่นหรือยัง
น้ำไม่ตื่น
<laughs>
น้ำไม่ตื่นครับ
น้องเนี่ยเป็นอะไรเอ้าเอ้า
มันห่อนเนี่ยนี่แม่
ไปนั่งพูดบอล
ไปนั่งมันล่มเย็นๆแล้วเมื่อแลนอยู่ข้างหน้าแลนยังสิเย็นกว่านี่ ไปทางหน้าเขานี่
จะเอมาเบิ่งทางไหนโอ้ย โอ้ยรีบรีบรีบ โอ้ยรองเท้าดัง <laughs> ดูเป่าให้พี่หน่อยเป่าอันนี้ให้พี่หน่อยดิ เป่า
บ้านเฮา
ใส่ข้างนอกแล้วเรากลับมาใส่ข้างใน
นะครับติดมือแต่เป็นบุญกฐินบ้านเฮา
กินอะไรคะ
ของดี
มัม มัม วันนี้เราก็จะมาใส่บาตรกันนะไป ไอรินก็จะไปใส่บาตรด้วยใช่ไหมนี่ โอ้อยู่โดนลาเลยอยากดื้อตีวันนี้
เพราะนะครับให้เฮาไปศึกษา เอาครับการไม่มีผู้มาเว้าต่อผมก็ที่
ที่ไปได้ปะ จะไปไหน
ยุติในเสียงของส่วนของกับผมนะครับก็หวังว่าพี่น้องคงจะได้ยินได้ทราบนะครับเอาย้ำอีกเท่านึงนะครับ
ไอริน อู้จะไปหายาย อยู่โดนลาเลยยี่ดื้อ
ย้ำอีกเท่านึงก็ได้นะครับ ยอดเงินบริจาคร่วมสร้าง 19,100
ไอรินจะไปไหนลูก
เลขเล่าสองเมื่อนี่ 19,100 นะครับ
อยู่โดนลาแล้วดื้อได้ปะเนี่ยจ้า
ยอดบริจาคร่วมสร้างหอระฆังนะครับ
อาจจะอาตึงจริงเลยอาตึงตึงไหม
เอากันบ่มีผู้
ไปเราจะไปใส่บาตร
มาประสานต่อผมกับที่ขอยุตินะครับ
อุ้ยไปหยอกใหญ่
ในการใส่เสียงของผมนะครับสำหรับผมกับบ่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
เอาทำอะไรอ่ะ
ที่ตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องได้ ก็มีแต่คำอวยพร นะครับขอให้พี่น้อง ผู้ใจบุญใจศรัทธาที่ได้ร่วมบริจาคร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันในเที่นี้จงมีแต่อายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติพี่น้องปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอพี่น้องจงได้สมดังมโนรส
ไอรินจะทำอะไรอ่ะ
ปรากฏในมือคนจะทบส่วนเงินใส่เด้อพี่น้องเด้อแค่สบายมือสอยนิ่มค่อยลอยสั่งมโนในใจหวังอยากอย่างนั้นให้ลำยามเตมายังพันเต
ไปใส่บาตร
เวสุงเวสุงลักขณาตายา เอสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต เวสุงเวสุงลักขณาตายา เอสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
อันนี้ก็ใส่บาตรทับพรแล้วแล้วเนาะ ยังห้าญาตินำแต่น้องไอรินก็กินขนมรอ ไอรินจ๋า ไอรินกินอะไร กินขนมเหรอ เดี๋ยวญาตินำแล้วแล้วกะแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เก็บพาเข้าไปใหญ่แล้ว
ไม่ออกเด้อ ทำรักก้อนไหนออกไม่มาเด้อ ขอบคุณของงานแล้วก่อน อาหารหลายหมวดเอาว่าไหนหรอก แต่นั่นมันเป็นแน่นอน ถ้าห้องห้องน้องน้องเดียว
เสร็จแล้วจ้า น้องไอรินใส่บาตรเสร็จแล้วจ้าไหนพี่นันฟ้าก็อยู่นี่ จ้า เสร็จแล้วก็มาเหือนกำเนาะมันนี้มาเหือนแล้วก็ กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ออกไปขายของ ให้ลูกค้าหลายๆเด้อปูเด้อเดี๋ยวลูก อ่ะ โอ้มา ไหนทวดอยู่ไหนนะ
เต้
นี่ยายทวดอยู่นี่ยายทวด นี่ ทวด นั่นน่ะ ดาทวด ดาทวด
สาว สาว สาวน้อย
หน้าไหม เบิ่งหน้าดูดิ
หน้าเฮ็ดจังซั่นเดี๋ยวนี้ บ่พอใจกับไผ เอาวะนี่ หายหรือยัง ฮะ หายปวดขาหรือยัง
หายปวดขาหรือยัง
มันเป็นหาปวดอยู่แขนหลา มันสิโป้คือไงม่อนนั่นล่ะนะ มันกำลังขึ้นพุ้นล่ะ เลยปวด
ยังปวดอยู่ใช่ไหม
ใช่
ยังปวดอยู่
เขาก็บ่ได้วัน
ปวดแขน
ได้กระดูก
กลับบ้านกันค่ะ น้องอยากกลับบ้าน น้องไม่อยากไปโรงเรียนเหรอ ไป อยากกลับบ้านก็กลับไป มื้ออื่นเช้าก็ได้ออกเมือ ปู่ยังสันข้าวอยู่ลูก ว่าจะให้ปู่ผูกแขนให้ จ้า เสร็จแล้ว อันนี้ทีนี้กัน เดี๋ยวพาน้องไอรินเมือบ้านเนาะ ไปกินข้าวแล้วอาบน้ำนอน เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายกันแล้วลูก บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย น้องไอริน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
คลิปหน้าแล้วครับ
<laughs> ไม่ไปโรงเรียนเลย ไป กลับบ้านกันจ้า